สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันต่อนะคะ ในคลิปที่สองของเรื่องจำนวนจริงเศษส่วนและทศนิยมนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่า รากที่สามนะคะ รากที่สามของ n เนี่ย มีค่านะคะ ประมาณ สามจุดเจ็ดหก แปลว่าเราอยากให้รากที่สามหายไป เราก็ต้องยกกำลังสามทั้งสองข้าง กลายเป็นว่า สามจุดเจ็ดหก เนี่ยก็ต้องทั้งหมดยกกำลังสาม n ของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม นะคะ ประมาณอยู่ที่ ห้าสิบสาม ตอบข้อที่สามนะคะ ตอบข้อที่สาม ต่อมานะคะ มาดูข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสองเนี่ยเขาบอกว่ารากที่สามนะคะ ของ x กำลังลบหก y กำลังเก้า z กำลังสิบสองนะคะ z กำลังสิบสอง เราจะได้ว่า x กำลังลบหก y กำลังเก้า z กำลังสิบสองเนี่ย ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ จะได้ x กำลังลบสอง y กำลังสาม z กำลังสี่ เพราะฉะนั้นตอบข้อที่สองนะคะ เราต้องแจกแจงเลขชี้กำลังคูณเข้าไปในเลขชี้กำลังอีกทีหนึ่ง นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยนะคะ ลบสอง อ่ะ ทำให้เป็น ทำให้เป็น เอ่อ เศษเกินเลยก็ได้นะคะ ลบสองเศษสามส่วนสี่เนาะ บวกกับเศษห้าส่วนหก หารนะคะ หนึ่งเศษสามส่วนสิบหก ลบสองเศษสองส่วนสาม นะคะ อ่ะ หรือว่าเราจะทำให้เป็นรูปของจำนวนคละก็ได้ คอรนอตรงวงเล็บแรกเนี่ยคือสิบสองใช่ไหมคะ คอรนอวงเล็บแรกเนี่ยคือสิบสอง เราจะได้ว่า ลบสองนะคะ ลบสอง ก็ลบกับเท่าไหร่นะ เก้า เก้าส่วน สิบสองนะคะ แล้วก็บวกสิบส่วนสิบสองกระจายเข้ามา หารด้วยนะคะ วงเล็บหลังเนี่ยก็เป็นหนึ่ง คอรนอของเขาก็คือสี่สิบแปด เก้าส่วนสี่สิบแปด ลบสอง ลบ สามสิบสอง ส่วน สี่สิบแปด นะคะ จะได้เท่ากับ ลบสอง ลบสองบวกหนึ่งส่วนสิบสอง ก็คือลบหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองนะคะ หารด้วยนะคะ สองลบกันก็เหลือหนึ่งนะคะ เป็นลบหนึ่งเศษ เศษ ยี่สิบสามส่วนยี่สิบส่วนสี่สิบแปดนะคะ ส่วนสี่สิบแปด อ่ะ ลบลบครูให้เป็นบวกเลยนะคะ สิบสองเป็นยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามส่วนสิบสอง เป็นคูณ คูณสี่สิบแปด ส่วนเท่าไหร่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ นี่ตัด สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด เท่ากับนะคะ สี่ สาม สิบสอง สองทด หนึ่ง สี่ สอง แปด เก้า เก้าสิบสอง ส่วนเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หรือเขียนเป็นจำนวนคะได้จำนวนเต็มหนึ่ง เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วนเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ส่วนเจ็ดสิบเอ็ด ตอบข้อที่สองนะคะ ตอบข้อที่สอง อ่ะ ต่อมานะคะ ก็มาดูข้อที่สิบสี่นะคะ จงเขียน เขียน ศูนย์จุดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ด ซ้ำเนี่ย ให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ เราเอาเลขหลังทศนิยมมาทั้งหมดคือ เจ็ดแปดเจ็ด ลบเลขตัวที่ไม่ซ้ำคือเลขเจ็ด เลขตัวที่ซ้ำแทนเก้าซ้ำกี่ตัวคะ ซ้ำสองตัว ไม่ซ้ำหนึ่งตัว เก้าเก้าศูนย์ จะได้ว่า เจ็ดแปดศูนย์ ส่วนด้วย เก้าเก้าศูนย์ นะคะ เราก็จะได้ เจ็ดสิบแปด ส่วนด้วย เก้าเก้า นะคะ หรือเอาสามหารสาม สองหก สาม สองหก สาม หกสิบแปด ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ส่วนด้วย สามสิบสาม นะคะ ส่วนด้วย สามสิบสาม เพราะฉะนั้นตอบข้อที่สี่นะคะ ตอบข้อที่สี่ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็มาดูข้อที่สิบห้านะคะ ข้อที่สิบห้า แบบนี้เนี่ย สองหนึ่งห้า เนี่ย เขาบอกว่าส่วน เก้าเก้าเก้า เลยถูกไหมคะ แปลว่าซ้ำสามตัว คำตอบคือ ศูนย์จุดสองหนึ่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า ซ้ำนะคะ ตอบข้อที่หนึ่ง ต่อมานะคะ ก็มาดูข้อที่หกนะคะ คุณสมบัติการสลับที่จะใช้ได้กับการดำเนินการในข้อใด การสลับที่ใช้ได้แค่การบวกและการคูณเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ข้อใดใช้สมบัติการแจกแจง ข้อนี้สลับที่บวกสลับที่คูณนะคะ สลับอันนี้คือ สมบัติการเปลี่ยน เปลี่ยนกลุ่มนะคะ เปลี่ยนกลุ่ม ข้อที่สี่คือแจกแจงนะคะ แจกแจงก็คือคูณเข้าไปนะคะ คูณแจกแจงเข้าไปนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดกำหนด เอ บี ซี เป็นจำนวนจริง ข้อใดต่อไปนี้เป็นสมบัติการแจกแจง สมบัติการแจกแจงเราต้องแจกแจงให้มันถูกต้องด้วยนะคะ คูณเข้าไป คูณเข้าไปนะคะ ข้อที่หนึ่งต้องเป็นอะไรคะ เอ ซี บวก บี ซี เนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยคือแจกแจงนะคะ ข้อที่สองใช่ไหม ข้อที่สองไม่ใช่นะคะ ข้อที่สามไม่ใช่ บวกลบ ข้อที่สี่ก็ต้องเป็น เอ ซี นะคะ ลบกับ บี ซี ถึงจะถูกต้องนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็มาดูข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้า ข้อที่สิบเก้าเนาะ ข้อที่สิบเก้านะคะ เราจะใช้ยังไงข้อนี้ ข้อนี้ก็ใช้หลักปกตินะคะ เขาให้ x สิบเอ็ด y แปด เราก็แทนเข้าไปเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาให้เรามาเป็น x บวก y ใช่ไหมคะ x บวก y ส่วนด้วย x ลบ y ลบนะคะ x ลบ y ส่วนด้วย x บวก y ส่วนนะคะ ส่วนด้วย หนึ่ง ลบนะ หนึ่ง บวกกับ x ลบ y ส่วนด้วย x บวก y เราแทนค่าเข้าไปเลย x คือ สิบเอ็ด ใช่ไหม สิบเอ็ด นะคะ บวก แปด ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนด้วย สิบเอ็ด ลบ แปด ลบค่ะ สิบเอ็ด ลบ แปด ส่วนด้วยนะคะ สิบเอ็ด บวก แปด อ่ะ ส่วน หนึ่ง บวกกับ สิบเอ็ด ลบ แปด ส่วนด้วย สิบเอ็ด บวก แปด อ่ะ มาเลยนะคะ สิบเอ็ด บวก แปด ก็จะได้ สิบเก้า สิบเก้า ส่วนด้วย เก้า ส่วนด้วย สาม ลบนะคะ สาม ส่วน สิบเก้า ส่วนด้วยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง เศษ สาม ส่วน สิบเก้า นะคะ หนึ่ง เศษ สาม ส่วน สิบเก้า คอรนอของเขานะคะ คอรนอของเขาเนี่ยมันก็จะได้ว่า สิบเก้าคูณสามใช่ไหมนะคะ จะได้เท่ากับ สิบเก้าคูณสิบเก้าส่วนด้วยสามคูณสิบเก้านะคะ ลบด้วยสามคูณสามส่วนด้วยสิบเก้าคูณสาม ต่อมาก็หารนะคะ หาร สาม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ส่วนสิบเก้า อ่ะ สิบเก้านะคะ คูณสิบเก้าได้ สามหกหนึ่งนะคะ สามหกหนึ่งลบเก้าส่วนด้วยนะคะ สามคูณสิบเก้า เปลี่ยนหารเป็นคูณเป็น สิบเก้าส่วนยี่สิบสองนะคะ ตัดได้ไหมคะ ตัดนี่ได้นะคะ เป็น สามห้าสอง สามห้าสองส่วนสาม คูณหนึ่งส่วนยี่สิบสองนะคะ ห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ นี่ก็ตัดได้อีกนะคะ เป็น สิบหก คำตอบก็คือเศษ สิบหก ส่วนสามนะคะ เศษ สิบหก ส่วนสาม ตอบข้อที่สาม ต่อมานะคะ ก็มาดูข้อที่ยี่สิบ ถ้าตัวเศษของตัวส่วนจำนวนหนึ่งเพิ่มขึ้นเป็นสอง แล้วตัวเศษจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ ถ้าตัวส่วนลดลงหก ตัวเศษจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนหก จงหาเศษส่วนนั้นยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง นะคะ ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง ตัวเศษของตัวส่วน ตัวเศษของตัวส่วนนะคะ เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าอะไรเป็นเศษส่วน x ส่วน y เนี่ย x คือเศษ y คือส่วนใช่ไหมนะคะ ตัวเศษ อ่ะ อันนี้คือเศษ อันนี้คือส่วนนะคะ ตัวเศษของตัวเศษของถ้าตัวเศษของเศษส่วนจำนวนหนึ่งเพิ่มขึ้นเป็นสองเป็นสอง x ส่วน y จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสองใช่ไหมคะไม่ใช่สองเท่าเนาะเพิ่มขึ้นสองก็เป็น x บวกสองมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ต่อมาเขาบอกว่าถ้าตัวส่วนตัวส่วนลดลงหกแปลว่า x ส่วนด้วย y ลบหกจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนหกอ่ะเราลองมาจัดรูปดีๆสิคะคูณไขว้ขึ้นไปได้เป็น สี่ x บวกแปด เท่ากับ y เป็นสมการที่หนึ่งต่อมานะคะก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย หก x ใช่ไหม หก x เท่ากับ y ลบหกนะคะเราก็จะได้ว่า หก x บวกหก เท่ากับ y เป็นสมการที่สองจับสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยเท่ากันนะคะจับมาเท่ากันเราจะได้ว่า สี่ x บวกแปด เท่ากับ หก x บวกหก หกเหลือ สอง x หกเหลือสอง x จะเท่ากับหนึ่งแทนในไหนคะแทนในหนึ่งก็ได้นะคะถ้าแทนในหนึ่งเนี่ยจะได้ว่า สี่ x ก็คือหนึ่งบวกแปดเท่ากับ y y ก็เท่ากับเท่าไหร่คะสิบสองจงหาค่าของเศษส่วนนั้นยกกำลังเศษหนึ่งส่วนลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเศษส่วนนั้นคืออะไรอะไรคือเศษคะ x ใช่ไหมคะอะไรคือส่วนคะสิบสองเศษส่วนนั้นคือ หนึ่งส่วนสิบสอง นะคะ เราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสิบสองเนี่ยทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้เป็นสิบสองนะคะ ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง สิบสองก็คือสอง รูทสาม นะคะ สองรูทสาม คำตอบข้อนี้ คำตอบข้อนี้ตอบข้อ ตอบข้อที่สี่นะคะ สองรูทสาม อ่ะ โอเคนะคะ นักเรียน ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยี่สิบ ข้อนะคะ สวัสดีค่ะ